สวัสดีค่ะ วันนี้วไล รักษ์พรรณไม้ จะมา ทำการ ผ่าหัวบอนสี หัวนี้นะคะ ให้เพื่อนๆชมโดย สูตรใหม่ค่ะ สูตรใหม่ที่เราจะทำวันนี้ มีตัวนี้นะคะ เราจะใช้ตัวนี้ ในการ เร่งรากและก็ฆ่าเชื้อราในตัวด้วยนะคะ เนี่ยตัวนี้ Amazing Grow ค่ะ เราใช้ตัวนี้ตัวเดียว สำหรับการฆ่าเชื้อราและ เร่งรากด้วยค่ะ ก่อนอื่น เพื่อนๆไปสำรวจดูหัวบอนสีของเรานะคะ ถ้าว่า เห็นใบเขา หดหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อย่างบอนสีตัวนี้นะคะ บอนสีของเราใบเขาหดหายไปหมด แล้วใบสุดท้ายทำท่าจะหลุดเราก็เลยทำการรื้อขึ้นมาดูปรากฏว่ารากเขาเริ่มเน่าค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ทำการ ล้างหัว ตัดรากที่มันทำท่าจะเน่า แล้วก็รากต่างๆทิ้งจนหมดแล้วนะคะ ทำความสะอาดสะอาดแล้ว เนี่ยเราล้างแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆเห็นไหมคะ เขี้ยวเยอะมาก เขี้ยวเยอะมากๆเลย เห็นไหมคะ อันนี้เราจะมาทำการผ่าแล้วนะ บอนสีหัวเล็กๆ ตัวนี้แต่ว่าเขี้ยวเยอะมาก เราจะผ่าให้เพื่อนๆชมกันค่ะ ก่อนอื่นมีดที่จะมาใช้ทำการผ่า หัวบอนสีนี้เราต้องทำการเช็ดแอลกอฮอล์ก่อนนะคะเนี่ย เราได้เช็ดทำการ เช็ดมีดผ่าตัดของเราด้วยแอลกอฮอล์เรียบร้อยสะอาดแล้ว แล้วเราก็ได้เตรียมน้ำมาเพื่อล้างหัว ล้างยางบอนสีออก แล้วก็เราก็จะมีน้ำปูนด้วยค่ะ เพื่อแช่ สมานแผลเขา แล้วก่อนอื่นเรามาทำการผ่าเลยนะคะ เนี่ยเราเห็นเพื่อนๆเห็นไหมคะ ปลาย ปลายปลายของบอนสีต้นนี้ มีจุดดำๆนี่ค่ะ จุดดำๆนี่เขาทำท่าจะเน่าแล้วนะคะ เราตัดทิ้งไปเลยค่ะ เนี่ย จุดดำๆที่เป็นเชื้อราตัดออกไปเลย แล้วก็ เราจะไม่เน้น การทำจำนวนนะคะ แต่เราจะเน้น การเกิด การเกิดชัวร์ๆแล้วก็ เป็นพุ่ม เป็นกอเลยค่ะ นี่เราก็ตัดระวังเขี้ยว ออกนะคะ เนี่ย ตรงนี้ตรง หัวเนี่ยเขี้ยวเยอะ เราจะปลูกแบบ นี่ค่ะ เขี้ยวเยอะมาก เดี๋ยวเราจะผ่า ผ่าเพิ่มอีกนะคะ เขี้ยวก็เยอะ หรือไม่ผ่าหรือ เอาอย่างนี้เลยดีกว่าค่ะเผื่อจะไว้ไว้แยกเวลาเขาออกหน่อมาดีกว่าง่าย ต้นจะสวยนี่ค่ะ เพียบเลยเราจะไม่ผ่าเยอะนะคะอันนี้เราต้องการจะให้เขาเกิดเป็นกอแตกลูกมาแล้วเราค่อยแยกนะคะเนี่ยหลังจากผ่าเสร็จ ก็เอาไป ล้างน้ำก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำทีเดียวเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็เคี่ยวเยอะ เราจะตัดแบบ กะว่าเคี่ยว เนี่ยอย่าให้โดนเคี่ยวเขานะคะเสียดาย เดี๋ยว เปอร์เซ็นต์การเกิดจะน้อยเดี๋ยวเคี่ยวหักว้าว นี่ค่ะ เคี่ยวรอบเลยค่ะเราต้องการจะให้เขาเกิด เป็นกอนะคะนี่เราเอาผ่าแค่นี้พอ นี่ค่ะอันนี้ก็มีเขี้ยวค่ะ นี่ เอาอีกสักชิ้นดีไหมเอาอีกสักชิ้นนึงอ่ะ ระวังแต่เขี้ยวเขา นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เอา เอาสี่ชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วเราจะเอาไปล้างค่ะ ล้างอย่างนี้ประหยัดน้ำดีค่ะเอาน้ำมาเยอะๆทีเดียวเลยไม่ต้องฉีด เหลือน้ำแล้วก็ไปทำการรดต้นไม้ได้ นี่เป็นการประหยัดน้ำนะคะ ล้างง่ายด้วย เดี๋ยวดูสิ สะอาดละ เดี๋ยวเราจะไปแช่น้ำปูนสักครู่นะคะ สี่ชิ้น พอแล้วค่ะแค่นี้ก็พอแช่น้ำปูนนิดเดียว แล้วก็เอาขึ้นมา ขึ้นมาทีนี้เราจะทำการ ใช้ ตัวนี้นะคะ Amazing Grow เร่งรากพร้อมกับ ฆ่าเชื้อราไปในตัวค่ะเราใช้ตัวเดียวอยู่เลยค่ะ เนี่ยเปิดฝาออก ใช้คัตเติ้ลบัดนะคะ จุ่ม ไปที่น้ำยา Amazing Grow นิดเดียวค่ะนี่น้ำยาเขาสีฟ้าๆแล้วก็ทาไปที่แผลนะคะ ที่จริงน่าจะใส่ถุงมือนะคะ ถ้าทำการนี้เพื่อนๆแนะนำเพื่อนๆให้ใส่ถุงมือนะคะ แต่เผอิญ ถุงมือ ของเรามันขาดแล้ว ยังไม่ได้ซื้อใหม่ค่ะ ใช้มือนี่แหละ เสร็จแล้ว หลังจากทา Amazing Glow เสร็จแล้ว เราก็ไปผึ่ง ผึ่งลมไว้ เสร็จแล้วนะคะ ลองทิชชู่แล้วก็เอาชิ้นส่วนที่บอนสีที่เราผ่า แล้วก็ทา Amazing Glow แล้วก็ไปผึ่งลม วางผึ่งลมไว้ให้แห้ง จึงค่อยทำการเอาลงชำนะคะเพื่อนๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เปอร์เซ็นต์การงอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับการผ่าบอนสี ด้วยวิธี ใช้ Amazing Glow ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ แต่เราใช้เอามาทำให้เพื่อนๆชม มันเป็นการง่ายค่ะ เร่งรากแล้วก็เปอร์เซ็นต์การเน่าแทบจะไม่มีเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วจะมาอัปเดตเพื่อนชมอีกโอกาสต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ